สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับมาแนะนำขั้นตอนการแก้ไขนะครับ ของอาการนะครับแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนแล้วชาร์จไฟไม่เข้านะครับผมชาร์จไฟแล้วมีแต่ลดนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับผมอันดับแรกสมมุติเรามีแบตเตอรี่มาใช่ไหมฮะ สายแพรเดิมมันจะยังไม่มีการ ดัดมา เราควรจะดัดให้เรียบร้อยนะครับตามแบบ แบตก้อนเดิมนะครับ ก็คือประมาณนี้ งอลงแล้วก็งอขึ้นแล้วก็เป็นขั้วแบตนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ดัดนะครับผม ก็ งอลงงอขึ้นแล้วก็ เป็นขั้วแบตแบบนี้นะครับ แล้วก็กรณีที่ใส่ไปแล้วชาร์จไม่เข้าเกิดจากอะไรนะครับผมเริ่มต้นแล้วขั้วแบตจะมี3ขั้วนะครับมีขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ขั้วเช็คค่าแบตเตอรี่นะครับผม การที่เราใส่แล้ว ปึ๊บไปนะฮะ แล้วมัน ชาร์จไม่เข้าสังเกตนะครับผม ขั้วแบตตรงด้านซ้ายนะครับ ยังไม่สนิทนะครับผมลองกดได้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ยังลงไปได้อีกทีหนึ่งนะครับ กดขั้วแบตตรงนี้ให้สนิทนะครับลองเช็คของเครื่องตัวเองดูก่อนนะครับว่ากดแบตสนิทหรือยังนะครับผม ยังไงแล้วลองชาร์จใหม่นะครับผมถ้าได้ผลยังไง หรือว่าไม่ได้ผลยังไง ทักมาได้นะครับเดี๋ยวร้านจะแนะนำ ต่อให้นะครับผมขอบคุณครับ